สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ฟินท่วมราชมัง คนบันเทิงอวดแต้มบุญเซลฟี่คู่ลิซ่า แทบลืมเชียร์บอลไปเลย แตกตื่นกันทั้งราชมังคลากีฬาสถาน หลังมีคนพบเห็นศิลปินซุปตาสาว ลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ไปร่วมชมแมตช์สำคัญระหว่างทีมช้างศึกเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 4 แม้งานนี้ทีมไทยจะแพ้ไป 0-3 แต่ก็ยังยิ้มได้เพราะความน่ารักของลิซ่า โดยเฉพาะเหล่าคนบันเทิงอาทิ ป๋าเต็ดยุทธนา แจ็คแฟนฉัน นิกกี้ณฉัตร ป๋าเต็ดยุทธนา บอยปกรณ์และเบสรักวนีต่างอวดภาพเซลฟี่ที่มีลิซ่าร่วมเฟรมกันรัวๆ พร้อมแชร์ภาพแชร์โมเมนต์ขิงกันยกใหญ่